คอมเมนต์ชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังวิว กุลวุฒิคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่น สงสัย ฉือ ยู่ฉี เจ็บจริง หรือว่าแค่ข้ออ้าง วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ คว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 1000 ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หลังเอาชนะฉือ ยู่ฉี ด้วยสกอร์ 23-21 และในเกมที่ 2 ฉือ ยู่ฉีตามหลัง 1-6 และขอ retire การแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น 2026 รายการระดับซูเปอร์ 1000 นัดชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยว ณ แอ็กเซียต้าอารีนา กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือ 2 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะฉือ ยู่ฉี มือ 1 ของโลกจากประเทศจีนไป 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 23-21 และ 6-1 โดยฉือ ยู่ฉีขอ retire เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังวิว กุลวุฒิคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวจีนกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พูดกันตามความเป็นจริงเลยนะ ถ้าเขาเอาชนะได้ในเกมแรก เขาอาจจะสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่ในเกมที่ 2 มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าเขาเอาชนะได้ในเกมแรก และนำ 6-1 ในเกมที่ 2 เขาก็คงจะไม่ถอนตัว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ฉือ ยู่ฉี ลงเล่นทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บ เขาได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว พวกเราต่างก็เข้าใจดี สู้ๆนะ ฉือ ยู่ฉี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วันนี้กุลวุฒิอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมาก ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ก่อนหน้านี้ ฉือ ยู่ฉีมีสถิติ head to head ได้เปรียบ 7-3 คอมเมนต์ถัดมาครับ น่าเสียดายที่เขาต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ความฝันที่จะป้องกันแชมป์ของเขาจึงพังทลายลง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คุณคิดว่าเขาจะสามารถ comeback กลับมาได้ไหม มุมมองท่านต่อมาครับ อาการบาดเจ็บของฉือ ยู่ฉี เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญพอดีเลย แย่จริงๆ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เกมแรกจบลงด้วยสกอร์ 21-23 เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การแข่งขันในครั้งนี้ทำให้ความดันเลือดของผมพุ่งสูงขึ้น มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า วันนี้กุลวุฒิอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ น่าเสียดายมากที่ฉือ ยู่ฉีต้องมาถอนตัวในเกมที่ 2 ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มาคราวนี้กุลวุฒินั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ เกมแรกขาดแค่ 2 แต้ม เขาก็จะพลิกกลับมาเอาชนะได้แล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หัวเข่าของฉือ ยู่ฉีมีปัญหาอีกแล้วเหรอ ความคิดเห็นของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ ฉันเข้าใจการตัดสินใจของฉือ ยู่ฉี ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของเขายังไม่หายดี ดังนั้นการถอนตัวจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้ว ดูแลร่างกายให้ดี และหายป่วยไวๆนะ การรักษาทางการแพทย์ต้องเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การโจมตีที่รุนแรงและรวดเร็วของกุลวุฒินั้นน่ากลัวมาก จนทำให้ฉือ ยู่ฉีต้องถอนตัวโดยอ้างอาการบาดเจ็บ มุมมองท่านต่อมาครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการไม่แพ้ โดยการถอนตัวออกจากการแข่งขัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถอนตัวอีกแล้ว แล้วก็อ้างว่านี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกมแรกแพ้ไปแล้ว ส่วนเกมที่ 2 ก็ตามหลังห่าง ดังนั้นการยอมแพ้จึงไม่นับว่าแพ้ ฉือ ยู่ฉีมักจะชมตัวเองว่าเก่งที่สุดเวลาที่ชนะ แต่พอแพ้ก็มักจะเสียใจ แต่ไม่เคยวิจารณ์ตัวเองเลยสักนิด ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่คือน้ำใจนักกีฬาของนักกีฬาจีน คอมเมนต์ถัดมาครับ กุลวุฒิสุดยอดมาก ผมได้กอดและถ่ายรูปกับไอดอลของผม ผมมีความสุขมาก คืนนี้ผมจะกินบักกุเตอีกสักรอบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การแข่งขันในประเภทชายเดี่ยวในปีนี้ ตอนแรกก็หวังว่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าสนุกตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี แต่น่าเสียดายที่ต้องมาจบลงก่อนกำหนด มุมมองท่านต่อมาครับ ดีแล้วที่ถอนตัวออกจากการแข่งขัน คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกครั้งก็ได้นะ คุณควรจะเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง การเห็นคุณชนะทุกครั้งมันน่าเบื่อ มันบ่งบอกว่าคุณถอนตัวก็เพราะว่าคุณเอาชนะกุลวุฒิไม่ได้ก็เท่านั้นเอง ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การรับประทานอาหารเย็นร่วมกับลีชองเวยนำมาซึ่งโชคลาภ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ 12 สมัย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลีชองเวย ไอดอลชาวมาเลเซีย เป็นผู้มอบรางวัล ถือว่าเป็นเกียรติและคู่ควรเป็นอย่างยิ่ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า กุลวุฒิต้องมีความสุขมากแน่ๆ ที่ได้รับรางวัลจากไอดอลของเขา ขอแสดงความยินดีด้วยนะ กุลวุฒิ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าหากคุณไม่สามารถเอาชนะได้ คุณต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ถ้าหากคะแนนยังไม่ถึง 21 แต้ม ก็ไม่ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันสงสัยว่าชายคู่ของพวกเราได้กินบักกุเตบ้างหรือเปล่า วันนี้เผื่อจะโชคดีกับเขาบ้าง มุมมองท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่ากุลวุฒิจะพัฒนาไปอีกระดับแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า กุลวุฒิสามารถเอาชนะใครก็ได้ในตอนนี้ และความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ คุณได้กินบักกุเตที่ลีชองเหวยเป็นคนเลี้ยง ทำให้คุณสามารถคว้าแชมป์ได้ ฉันก็อยากจะลองกินบ้างเหมือนกันนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่ 2 เขาดูเหมือนจะจับไหล่ของเขาอยู่ตลอดเวลาเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เรื่องราวของฉือ ยู่ฉีคงจะดำเนินแบบนี้ต่อไปแน่นอน ทำไมเขาถึงอยากที่จะเอาชนะอยู่ตลอดเวลาเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าหากฉือ ยู่ฉีเอาชนะได้ในเกมแรก สถานการณ์ก็จะแตกต่างออกไป ฉือ ยู่ฉีคงจะเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ภารกิจของกุลวุฒิคือการคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 1000 ทุกรายการ เขาเพิ่งจะพูดไปเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว โดยการคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 1000 มาได้ 1 รายการ ส่วนรายการที่เหลือได้แก่ อินโดนีเซียโอเพ่น ไชน่าโอเพ่น และออลอิงแลนด์ เขาจะสามารถทำได้หรือไม่ หวังว่าจะไม่สามารถทำได้นะ ขอแชมป์ที่เหลือเป็นของโจโจ้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะดีเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ข้ออ้างต่อมาก็คือ ผมยังไม่แพ้ ตราบใดที่แต้มยังไม่ถึง 21 ถือว่าผมยังไม่แพ้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะกุลวุฒิ ภารกิจแรกสำเร็จแล้ว หวังว่านี่จะทำให้ภารกิจที่เหลือง่ายขึ้นนะ คว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 1000 มาให้ได้ทั้งหมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่แหละคือสไตล์ของฉือ ยู่ฉี ถ้าหากคะแนนตามหลังห่าง เขาก็จะ retire หรือไม่ก็ขี้เกียจเล่นต่อ มุมมองท่านต่อมาครับ เป้าหมายของกุลวุฒิในปีนี้ก็คือ เขาต้องการที่จะคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 1000 มาให้ได้ทั้งหมด ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เวลาที่ฉือ ยู่ฉีแพ้ เขามักจะแสดงท่าทางโอเวอร์เกินจริง โดยแสร้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ฉือ ยู่ฉี คือนักแบดมินตันชายเดี่ยวที่เก่งที่สุดของจีนในตอนนี้ คุณคิดว่าจริงไหม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากคุณแสร้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ อีกหน่อย คุณก็คงจะได้รับบาดเจ็บจริงๆ และต้องเลิกเล่นตลอดไป ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเท่าไหร่เลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็ถือว่าปกตินะ เมื่อเขากำลังจะแพ้ เขาก็มักจะถอนตัว ยังจำแมตช์ที่พบกับโมโมตะได้อยู่เลย เขาเป็นนักกีฬาที่ไม่มีความแฟร์เพลย์และไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเอาซะเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะแพ้ คุณก็มักจะใช้อาการบาดเจ็บเป็นข้ออ้างเสมอ ทั้งไอดอลและแฟนคลับ นิสัยเหมือนกันเป๊ะเลย มุมมองท่านต่อมาครับ กลัวว่าจะถูกสังหาร ถ้าเขาชนะในเกมแรก เรื่องราวก็จะแตกต่างออกไป แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า ฉือ ยู่ฉี มักจะจบเกมด้วยการถอนตัว ถ้าเขากำลังจะแพ้ และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าหากฉือ ยู่ฉีกำลังจะแพ้ เขาก็จะถอนตัว เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บจริงๆ หรือไม่ก็กลัวได้สกอร์แอฟริกา ช่างไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเอาซะเลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีน ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังวิวกุลวุฒิคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่น สงสัย ฉือ ยู่ฉี เจ็บจริงหรือแค่ข้ออ้าง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ